หากจะพูดถึงยันยอดนิยมของหลวงพ่อเปิ่นแห่งวัดบางพระ แม้ว่าพระอุดมประชานาถหรือที่รู้จักกันดีในนามหลวงพ่อเปิ่นทิตะคุโน อดีตเจ้าอาวาสวัดบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำนครชัยศรี จะมรณภาพไปแล้วกว่า 17 ปี คือวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2545 แต่สำนักสักยันต์วัดบางพระ ยังเป็นที่กล่าวขานของผู้ศรัทธาหลวงพ่อเปิ่น และงานหนึ่งอันเป็นที่รอคอยของเหล่าบรรดาลูกศิษย์คือ วันไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่น ซึ่งถือว่าเป็นการวัดพลังศรัทธา วันชุมนุมของเหล่าบรรดาศิษย์หลวงพ่อเปิ่นจากทั่วสารทิศ หลายท่านที่เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่น หากท่านเคยเห็นรูปของหลวงพ่อเปิ่นที่ทำออกมาแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหา หรือทำออกมาไว้เป็นที่ระลึก อยากให้ท่านสังเกตให้ดีๆ ท่านจะเห็นลายยันต์ลายยันต์หนึ่งที่จะลงเอาไว้เกือบแทบทุกรูปก็ว่าได้ จะบอกว่าเป็นยันครูของทางวัดบางพระอีกลายยันหนึ่งก็ไม่ผิดเพี้ยน ยันที่ผมจะเอ่ยถึงอยู่นี้ นั่นก็คือยันพุฒซ้อนของทางวัดบางพระ ยันพุฒซ้อนโดยจะมีคาถากำกับเอาไว้ว่า นะโมพุทธายะ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะ จะภะกะสะ ภามานะอุกะสะนะทุ เนระกรรม ชามหาพิสมา พุทโธ อิติมะอะอุ เป็นทั้งเมตตา คงกระพัน แคล้วคลาด ป้องกันโรคภัยอันตรายทั้งปวง หลายอาจารย์ชอบเอามาใช้เป็นยันครู เป็นยันที่หลวงพ่อเปิ่นได้นิยมลงให้ลูกศิษย์บ่อยๆเหมือนกับยันแม่ทัพ ซึ่งเป็นอีกยันหนึ่งที่หลวงพ่อก็ชอบลงให้เหมือนกัน ยันต์พุฒซ้อนหรือยันพระเจ้าห้าพระองค์ ความหมายความเชื่อ เป็นยันที่โด่งดังมาก มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นมหายันอันสูงสุดกว่ายันทั้งปวง อุปเทศใช้ได้สารพัดประโยชน์ โดยเฉพาะยันต์พุฒซ้อน ได้นำมาใช้ในการลงณหน้าทอง เมตตามหานิยม โชคลาภ ทำให้ผู้ใหญ่เมตตา ต้องการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เป็นมหาเสน่ห์รุนแรง การลงณหน้าทอง ในจำนวนพระเกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคม ที่มีไสยเวทแก่กล้า อยู่ในชั้นแนวหน้านั้น ก็ถือกันว่า หลวงพ่อเปิ่น แห่งวัดบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ก็หนึ่งไม่เป็นรองใคร เพราะลูกศิษย์ลูกหาที่ได้รับวัตถุมงคลของท่าน ต่างได้รับประสบการณ์จากอุบัติเหตุต่างๆ แล้วรอดปลอดภัย บ้างก็ทำมาค้าขึ้น มีความเจริญรุ่งเรือง มีโชค มีลาภ ร่ำรวยขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เมื่อมาดูอักขระเลขยันต์ ถือกันว่ายันต์พุฒซ้อน หรือยันพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งเป็นยันที่โด่งดังมาก มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นมหายันสูงสุดกว่ายันทั้งปวง อุปเทศใช้ได้สารพัดประโยชน์ โดยเฉพาะยันต์พุฒซ้อนของหลวงพ่อเปิ่น ท่านได้นำมาใช้ในการลงณหน้าทอง เมตตามหานิยม โชคลาภ แก่สาธุชนทั้งหลายที่ไปกราบนมัสการท่าน การสักยันต์จากสำนักวัดบางพระ ใช่ว่าสักไปแล้วจะขลังมีพุทธคุณเข้มขลังเสมอไป ทั้งนี้ต้องยึดหลักปฏิบัติอย่างเคร่งครัด คือ 1. ศีลห้าอย่าให้ขาด โดยข้อ 3 ห้ามผิดลูกเขาเมียเขา เที่ยวซ่องโสเพณี ใครผิดข้อนี้ข้อเดียว พุทธคุณของยันไม่แสดงปาฏิหาริย์ และต้องฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้แล้วยังมีข้อห้ามสำหรับคนสักยันต์ คือ 1. ห้ามผิดลูกเมียเขา 2. ห้ามด่าบุพการี 3. ห้ามกินน้ำเต้ามะเฟือง 4. ห้ามลอดไม้ค้ำกล้วย ตะพานหัวเดียว 5. ให้ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ทำแต่กรรมดี อุปเทศของผู้ที่สักยันต์จะต้องยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ด้วยบุญญาธิการของบูรพาจารย์ คณาจารย์ ที่ถ่ายทอดสู่ตัวของคนสักยันต์ ไม่ให้เสื่อมคลายความขลัง ต้องถือปฏิบัติในความดี ข้อห้ามต่างๆ ที่มีมาในสมัยโบราณอย่างที่เรียกว่า คนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผีคุ้ม ปกป้องกันภัย เป็นข้อเตือนสติให้ตระหนักถึงผลกรรมดี กรรมชั่ว หลวงพี่ยาท่านว่าไว้ ยันต์พุฒซ้อน ซึ่งลายยันต์พุฒซ้อนนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งลายยันต์ที่ทางสมาชิกได้ขอกันเข้ามา วันนี้ก็มีโอกาส ก็ได้ทำลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนลายยันต์ที่ขอทางผมเองก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกๆท่านที่เข้ามาฟังช่องรายการสามแพร่ง ติเตือนคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ